สวัสดีครับ ผมซิมจากช่อง YouTube Book for Life นะครับ วันนี้ผมมีหนังสือเล่มหนึ่งซึ่งผมชอบมากๆเลยนะครับ เป็นหนังสือที่เรียกว่าเมื่อครั้งที่ตีพิมพ์ออกมาในต่างประเทศ ซึ่งเป็นประเทศอเมริกานะครับ ก็ได้รับ เขาเรียกว่าได้รับความสนใจอย่างมาก มีทั้งคนที่ชอบมาก หรือบางคนที่คิดว่ามันไปขัดแย้งต่อคำสอนของศาสนาประมาณนั้นเลยนะครับ หนังสือเล่มนั้นก็คือหนังสือที่ชื่อว่า Conversation with God นะครับ หรือที่ภาษาไทยของเราใช้ชื่อปกว่าสนทนากับพระเจ้านะครับ ซึ่งเล่มที่ผมนำมาเล่าเนี่ยเป็นเล่มหนึ่งนะครับ คือ Book One ในความจริงแล้วเล่มนี้เท่าที่ผมทราบนะครับ มีอยู่สี่เล่มหรือห้าเล่มผมไม่แน่ใจเนาะ แต่ว่าแต่ละเล่มเนี่ยเนื้อหามันไม่ได้ต่อเนื่องกัน เพราะฉะนั้นคุณจะอ่านเล่มหนึ่ง สอง สาม สี่หรืออะไรก็สามารถจะอ่านได้เลยนะครับ แต่ อย่างไรก็ดีถ้าได้อ่านเล่มหนึ่งก่อนเนี่ยก็จะพอเข้าใจเนื้อหาคร่าวๆของสิ่งที่ผู้เขียนต้องการจะนำเสนอได้นะครับ เอาละครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลามาว่ากันเลยนะครับ ราวๆปีคริสตศักราชที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ผู้เขียนคือ นีล โดนัลด์ วอลส์ นะครับ เขาเป็นชายหนุ่มที่อายุประมาณ สี่สิบ ซึ่งมีอาชีพที่ดูเหมือนจะมีอนาคตมากอย่างผู้กำกับรายการในสถานีวิทยุนะครับ แล้วก่อนหน้าที่จะเป็นผู้กำกับรายการวิทยุที่ว่านี่นะครับ เขาเคยทำงานเป็นทั้งกรรมการผู้จัดการหนังสือพิมพ์ และงานด้านอื่นๆที่เกี่ยวกับด้านสื่อ ดังนั้นชีวิตของเขาก็เหมือนจะเหมือนคนปกติทั่วไปนะครับ ก็มีความก้าวหน้าทางอาชีพ แต่ว่า วันหนึ่งชีวิตของเขาก็เกิดการพลิกผันนะครับ เขาประสบสิ่งที่เรียกว่าจุดตกต่ำของชีวิต ซึ่งจุดตกต่ำที่ว่าเนี่ยมันมาอย่างต่อเนื่องและยาวนานมากๆ เริ่มต้นจากไฟไหม้บ้าน แล้วก็ตามมาด้วยชีวิตแต่งงานที่ล้มเหลว แล้วก็ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์จนคอหัก นอกจากนั้นก็ตกงานและกลายเป็นคนไร้บ้าน เขาเลยต้องเอาเต็นท์เนี่ยครับไปหาที่หลับนอนในสวนสาธารณะ อย่างไรก็ดี แม้เขาจะพยายามออกหางานทำแต่ก็ไม่เคยสำเร็จเลย ทุกๆที่ที่เขาไปสมัครงานเนี่ยจะตอบเหมือนกันว่า คุณสมบัติของคุณเนี่ยมันสูงเกินไปสำหรับตำแหน่งของเขา ดังนั้นในเมื่อไม่มีทางเลือก เขาก็เลยหันมายังชีพด้วยการเก็บกระป๋องอลูมิเนียมขายไปวันๆ ก็เป็นกระป๋องพวกน้ำอัดลมอะไรแบบนี้นะครับ ต่อมาเขาก็ได้รับงานจากสถานีวิทยุอีกจนได้ จึงย้ายออกจากสวนสาธารณะเพื่อมาเช่าบ้านอยู่เป็นหลักแหล่งอีกครั้ง ทุกสิ่งทุกอย่างดูเหมือนจะเริ่มดีขึ้น แต่ก็ไม่นานหลังจากนั้นที่ทำงานใหม่ของเขาก็ถูกฟ้องล้มละลาย จนต้องปิดตัวลง เขาก็เลยกลับมาตกงานอีกครั้ง ตัวเขาเองนะครับก็มีความรู้สึกว่าดูเหมือนเหตุการณ์มันจะวนลูปกลับมาเป็นเรื่องราวแย่ๆอีกทีหนึ่ง นีล โดนัลด์ วอลส์ก็เลยสับสนนะครับ เขาก็เลยรู้สึกหมดกำลังใจที่จะมีชีวิตอยู่อีกต่อไป และด้วยนิสัยของความที่เป็นคนชอบเขียนนะครับ ในเมื่อจะตายแล้ว เขาจึงตัดสินใจที่จะทำบางสิ่งบางอย่าง และด้วยความที่เป็นคนชอบเขียนระบายลงกระดาษนะครับ เขาจึงเลือกที่จะทำแบบเดิมอีกครั้งหนึ่ง เพียงแต่คราวนี้ เขาไม่ได้ด่าเหตุการณ์หรือใครก็ตามที่มีส่วนทำให้ชีวิตของเขาต้องลำบาก เขาตั้งใจเลือกที่จะส่งไปหาคนที่เป็นต้นตอของปัญหาทั้งหมดตามที่เขาเชื่อ นั่นคือเขาเขียนด่าพระเจ้าครับ เขาเริ่มต้นด้วยถ้อยคำที่หยาบคาย รุนแรง อารมณ์ที่อาฆาตและเคียดแค้นอย่างที่สุด ทุกคำล้วนพรั่งพรูออกมาสู่กระดาษแผ่นนั้น ว่าทำไมชีวิตของเขาต้องล้มเหลวซ้ำแล้วซ้ำเล่า ด้วยความสัมพันธ์ที่ย่ำแย่ เงินทองที่ไม่เคยพอใช้ ตัวเขาเนี่ยมันทำบาปอะไรนักหนาถึงจะต้องกลับมาเจอบทเรียนแบบเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่า คำถามที่เขาเขียนไปก่อนที่เขาจะปลิดชีพตัวเองก็คือว่า มันต้องทำยังไงวะ ชีวิตบัดซบแบบนี้มันถึงจะได้ดีขึ้นมาได้ และโดยที่เขาไม่ได้คาดหมาย ก็มีเสียงตอบกลับมาในห้วงความคิดว่า เธอต้องการคำตอบจริงๆ หรือเพียงแค่อยากเขียนระบายกันแน่ นิวตกใจมาก นี่มันเป็นเสียงของเขาเอง หรือว่าเป็นพระเจ้าตัวจริงที่กำลังตอบกลับมากันแน่ ไหนๆชีวิตของเขามันก็ตกต่ำย่ำแย่อยู่แล้ว เขาก็เลยลองดูซิว่าเสียงที่ตอบกลับมาจะทำยังไงกับเขาต่อไป เมื่อคิดได้ดังนั้น เขาเลยเขียนกลับไปว่า ผมอยากได้คำตอบและอยากระบายด้วยเช่นกัน และนั่นคือจุดเริ่มต้นของบทสนทนาของเขากับพระเจ้า โดยนีลเป็นฝ่ายเขียนคำถามลงไปในกระดาษ แล้วจากนั้นเขาก็จะฟังเสียงในหัวของตนเอง และเขียนคำตอบที่เขาได้รับกลับลงไป จนเกิดเป็นหนังสือเล่มนี้ขึ้นมา และเขาก็ยืนยันว่า สิ่งที่เขาเขียนออกไปคือสิ่งที่เขาได้ยินมาจริงๆ คำถามคือพระเจ้าคือใคร พระเจ้าไม่ใช่ใคร ไม่ใช่อะไร ทั้งยังไม่มีเพศอีกด้วย เราไม่สามารถหาคำซึ่งมีข้อจำกัดอย่างมากในภาษาของมนุษย์มาให้คำนิยามได้ ทั้งพระเจ้านี้ก็ไม่ใช่พระเจ้าแบบเดียวกับศาสนาใดศาสนาหนึ่งที่เคยเอ่ยขึ้นมา ถ้าจำเป็นจะต้องหาคำอธิบายสิ่งที่ใกล้เคียงก็คือ พระเจ้านั้นเป็นผู้สร้าง แต่ก็ไม่ได้อยู่บนฟ้าหรืออยู่ในนรก แต่อยู่ที่นี่ในตอนนี้ พระเจ้าอยู่ในทุกสิ่งทุกอย่างที่สามารถมองเห็นได้ยิน สัมผัส หรือรู้สึก และพระเจ้าก็อยู่ในทุกสิ่งที่เราไม่ได้ยิน ไม่เห็น และไม่ได้รู้สึกด้วยเช่นกัน พระเจ้าพูดกับพวกเราทุกคนอยู่ตลอดเวลา ผ่านเหตุการณ์บางอย่าง คนบางคน หนังสือบางเล่ม เสียงเพลง Facebook YouTube ไลน์ หรือเป็นความรู้สึกที่จู่ๆก็แวบขึ้นมาในจิตใจ เป็นคำตอบสำหรับคำถามในจิตใจเรา เพียงแต่ว่าไม่ใช่ทุกคนที่สามารถจะรับสารของพระเจ้าได้ เพราะมีอยู่น้อยคนมากๆที่จะตั้งใจฟัง คำถามต่อมาก็คือ พระเจ้าได้ยินเราหรือไม่และช่วยให้คำอธิษฐานต่างๆเป็นจริงได้ไหม พระเจ้าตอบรับการร้องขอของเราทุกอย่างทุกเวลา เพียงแต่เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าการร้องขอที่ถูกต้องนั้นไม่ใช่เป็นเพียงแค่การเอ่ยปากอธิษฐานหรือการบนบานศาลกล่าว พระเจ้านั้นตอบรับความรู้สึกที่แท้จริงภายในจิตใจของเราต่างหาก ยกตัวอย่างเช่น หากเราปรารถนาเงิน แต่ภายในใจของเราจริงๆกลับมีความกลัว ความรู้สึกถึงการไม่พอ การใช้ชีวิตด้วยการกระเบียดกระเสียน เต็มไปด้วยความอยากและมักจะพร่ำบ่นถึงความขาดแคลน สิ่งที่เราได้ก็จะเป็นความอยากที่มากขึ้น มนุษย์เรานั้นมีพลังไร้ขีดจำกัดที่จะดึงดูดสิ่งใดก็ได้ที่เราต้องการ ผ่านเครื่องมือสองอย่างก็คือ ความรักและความกลัว นั่นคือเมื่อเรารักอะไรก็ตาม เราจะดึงดูดสิ่งนั้น และเช่นเดียวกัน เมื่อเรากลัวอะไรก็ตาม เราก็จะดึงดูดสิ่งนั้นได้ไม่แตกต่างกัน เพราะอย่างที่บอกว่าทุกอย่างที่เราได้นั้นไม่ได้ผ่านคำพูดแต่เป็นความรู้สึกที่แท้จริง ในบางครั้งเราอาจพูดเล่นๆว่า โอ๊ยกลัวเงินจังเลย หรือรักเงินจังเลย แต่ในใจของเรายังมีความรู้สึกที่เหมือนเดิม คำพูดที่พูดออกมามันก็เป็นเพียงเปลือกที่กลวงและไม่ได้มีความหมายใดๆทั้งสิ้น การที่เราจะดึงดูดสิ่งใดก็ตาม เราจำเป็นที่จะต้องรู้สึกถึงความรัก ความกตัญญูรู้คุณและการเห็นคุณค่าหรือการขอบคุณ นอกจากนั้นเราต้องลงมือทำบางสิ่งบางอย่างด้วยแรงศรัทธาอย่างแรงกล้า เหตุการณ์ทั้งหลายจึงจะรวมตัวกันเพื่อให้ผลลัพธ์ที่เราต้องการได้ปรากฏออกมาจริงๆ แล้วเราจะต้องใช้ชีวิตอย่างไรกันล่ะ ประการแรก พระเจ้านั้นไม่เคยสนใจเรื่องความดีความเลวตามนิยามของมนุษย์เลย พระเจ้าไม่ตัดสินใครและยอมรับทุกอย่างที่เราทำ ไม่ว่าคุณจะเป็นนักบุญ นักบวช ผู้ประกอบอาชีพสุจริต นักการเมือง ฆาตกร ขโมย โจร ผู้หญิง ผู้ชาย เด็กมนุษย์ทุกคน ไม่ได้มีใครดีกว่าหรือเลวกว่าใครในสายตาของพระเจ้า ความดีความเลวจึงเป็นการตัดสินที่เกิดจากมนุษย์เพียงฝ่ายเดียว ประการที่สอง เราทุกคนเลือกที่จะมาเกิดในร่างกายแบบนี้ พ่อแม่แบบนี้ สิ่งแวดล้อมแบบนี้เอง เราต้องการที่จะมีประสบการณ์เท่านั้น และเมื่อหมดอายุขัยบนโลกมนุษย์ เราทุกคนก็จะแค่กลับไปสู่ที่ที่เราจากมาเพียงที่เดียว คือการกลับไปหาพระเจ้า เพราะเราทุกคนล้วนเป็นส่วนหนึ่งของกันและกันอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว เราคือจิตวิญญาณที่ต้องการค้นหาประสบการณ์ของมนุษย์เพียงเท่านั้น ประการที่สาม มนุษย์ไม่มีวันตายหรือสูญสลายไป มีเพียงเลือกที่จะไม่กลับมาเกิดแล้วเท่านั้น เนื่องจากที่ที่จะต้องกลับไปมีเพียงที่เดียว ดังนั้น ในเรื่องนี้ นรกหรือสวรรค์จึงไม่มีอยู่จริง จำให้ได้ อย่างที่บอกว่าแรงผลักดันของมนุษย์มีเพียงสองอย่างคือ ไม่รักก็กลัว เรานั้นจะสลับอารมณ์สองอย่างนี้กลับไปกลับมาอยู่ตลอดเวลา นั่นก็เลยทำให้ชีวิตของเราดูเหมือนขึ้นขึ้นลงลง เช่นถ้าเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์ เมื่อไหร่ก็ตามที่เรารักใครมากๆ ก็จะได้ความรักที่ดีงาม มีความสุขกลับมา แต่ถ้าเราดันเผลอสลับเป็นความกลัว อาจจะเป็นการกลัวการพลัดพราก การกลัวการที่คนรักจากไป สิ่งที่จะตามต่อมาก็คือ นั่นก็จะกลายเป็นการทะเลาะเบาะแว้งความทุกข์ และสุดท้ายก็จะได้เลิกกันไปและจากกันไปจริงๆซะด้วย ซึ่งอันนี้พระเจ้าก็ออกตัวว่าท่านไม่ได้เกี่ยวอะไรด้วยนะ แต่มันเป็นกระบวนการสร้างที่เราเป็นคนจัดแจงจัดการขึ้นมานั่นเอง คำถามต่อมาคือทำไมมนุษย์ถึงได้ทั้งรักและกลัวสลับไปมาแบบนี้ จุดเริ่มต้นก็คือ พ่อแม่ที่ปลูกฝัง ตั้งแต่เราเกิดขึ้นมา มันอาจจะเป็นการขู่ว่าจะไม่รัก การชมลูกว่าเก่งมาก ความคาดหวังทั้งหลายล้วนเป็นปัจจัยให้เราได้กลายเป็นแบบนี้ อย่างไรก็ดีในเรื่องนี้เราจะโทษท่านฝ่ายเดียวก็ไม่ได้เพราะท่านเองก็ถูกเลี้ยงมาแบบนี้ไม่ได้ต่างกันเลย ต่อมาศาสนาก็เข้ามารับช่วงต่อ เช่นบอกว่ามนุษย์นั้นมีบาปตั้งแต่เกิด และจำเป็นที่จะต้องทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อลบล้างบาปดังกล่าว ซึ่งนั่นก็คือการใช้ความกลัวเพื่อนำมาควบคุมให้คนทำตามสิ่งที่ศาสนาต้องการ ไม่เช่นนั้นจะโดนพระเจ้าในศาสนานั้นลงโทษ ซึ่งอันนี้ผมว่าไม่น่าจะเกี่ยวกับศาสนาพุทธนะครับ ดังนั้นพระเจ้าของนิวก็เลยบอกว่า ท่านไม่สนใจเรื่องบาปบุญคุณโทษใดๆทั้งสิ้น เนื่องจากมนุษย์ทุกคนมีพลังแห่งการสร้าง ดังนั้นไม่ว่าเขาจะเกิดมาแบบไหน ชีวิตจะลำบากยากเข็ญในตอนเด็กเพียงไร หรืออาจเกิดเหตุการณ์บางอย่างที่มันเลวร้าย เขาก็สามารถเปลี่ยนชีวิตตนเองได้เสมอ ผ่านสิ่งที่เรียกว่าเจตจำนงเสรี หรือ free will ในภาษาอังกฤษ ดังนั้นกรรมเก่าหรือบาปที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิดจึงไม่มีอยู่จริง เราทุกคนคือความสมบูรณ์แบบก่อนที่จะมาอยู่ในโลกนี้ เราทุกคนเคยเป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้า ดังนั้นเราจึงต้องจำให้ได้และกลับไปเป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้าให้ได้อีกครั้งหนึ่ง ในเมื่อเราเป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้า มนุษย์ล้วนถูกสร้างมาให้เหมือนกับพระเจ้า มนุษย์จึงมีพลังและมีความสามารถในการสร้างสิ่งที่เขาคิดให้เป็นความจริงขึ้นมาได้ นอกจากนั้น มนุษย์ทุกคนยังล้วนเชื่อมต่อซึ่งกันและกัน เป็นหนึ่งเดียวกันทั้งกับคนที่รู้จักและไม่รู้จัก รวมทั้งได้เป็นหนึ่งเดียวกับสิ่งมีชีวิตและไร้ชีวิตที่อยู่บนโลกใบนี้อีกด้วย ทุกอย่างไม่ได้มีความแปลกแยกจากกันใดๆทั้งสิ้น เมื่อมนุษย์มีพลังการสร้างแบบเดียวกับพระเจ้า เราจึงไม่แตกต่างกัน หรือถ้าจะพูดให้ชัดๆก็คือ มนุษย์ก็คือพระเจ้าที่มีร่างกายนั่นเอง การดำรงอยู่และปรารถนาของพระเจ้าต่อเรา การดำรงอยู่ของเรานั้นมีอยู่สามระนาบ และถูกเรียกแตกต่างกันไปซึ่งเป็นเรื่องเดียวกันทั้งหมด ตัวของเราประกอบไปด้วย ร่างกายจิตใจและวิญญาณ ส่วนนักศาสนศาสตร์เรียกว่าพระบิดา พระบุตร และพระวิญญาณบริสุทธิ์ ส่วนนักจิตบำบัดเรียกว่าจิตสำนึก จิตใต้สำนึก จิตเหนือสำนึก นักปรัชญาก็เรียกว่า สัญชาตญาณ อัตตา หรืออีโก้ จิตเหนืออัตตา หรือซูเปอร์อีโก้ ส่วนกวีเรียกว่าจิต ใจและวิญญาณ ในทางกาลเวลาเราเรียกว่า อดีต ปัจจุบัน และอนาคต ดังนั้นความปรารถนาห้าประการที่พระเจ้ามีต่อมนุษย์จึงมีอยู่ดังนี้ ข้อหนึ่ง ได้รู้จักและมีประสบการณ์เพื่อให้รู้ว่าพระเจ้าคือใครยิ่งใหญ่เพียงใด และคุณเองก็ไม่ได้แตกต่างกัน ข้อสอง ให้คุณได้รู้และมีประสบการณ์ว่าตัวคุณเองคือใคร ผ่านพลังที่พระเจ้ามอบให้ เพื่อให้คุณได้สร้างสรรค์วิถีต่างๆด้วยตนเอง ข้อสาม ประสบการณ์ดังกล่าวควรเป็นไปด้วยความเบิกบาน สร้างสรรค์อย่างต่อเนื่อง และแผ่ขยายไม่สิ้นสุด กลับอยู่ในปัจจุบันขณะเสมอ ข้อสี่ ให้คุณรู้ว่ามีเครื่องมือและระบบที่สมบูรณ์แบบเพื่อช่วยให้คุณได้รับทุกความปรารถนาใดๆที่ต้องการ ข้อห้า เครื่องมือที่เรามาใช้นั่นก็คือการอยู่ในปัจจุบันขณะ เบิกบาน รัก ยอมรับ อวยพรและซาบซึ้งในทุกๆสิ่ง ในหัวข้อของพลังแห่งการสร้าง ผมสรุปมาให้อยู่ ห้า ข้อดังนี้นะครับ ข้อหนึ่ง พลังแห่งความสร้างสรรค์จะต้องผ่านความคิด ผ่านคำพูด และตามมาด้วยการกระทำ สิ่งที่เราจะคิดจะต้องมีความชัดเจนเสียก่อน ต้องคิดถึงบ่อยๆ จนมันชัดมากขึ้นเรื่อยๆ และเมื่อชัดมากแล้ว ก็อย่าเผลอไปคิดในสิ่งอื่นๆอีก ยกตัวอย่างเช่น เราต้องคิดถึงสิ่งที่เราต้องการ ไม่ใช่สิ่งที่เราไม่ต้องการ และให้จินตนาการไปว่าไม่มีความเป็นไปได้อย่างอื่นใดๆ นอกไปจากสิ่งที่เราต้องการ ข้อสอง ให้โยนความคิดลบๆออกจากกระบวนการจิตใจ ทิ้งการมองโลกในแง่ร้าย ปลดปล่อยความสงสัยและโยนความกลัวทิ้งไปให้หมด ข้อสาม เมื่อความคิดชัดเจนดีแล้ว จงเอ่ยออกมาดังๆด้วยพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในจักรวาล มาจากคำว่า ฉันคือ หรือฉันเป็น เช่น ฉันเป็นคนร่ำรวย ฉันคือผู้ที่มีศักยภาพมากมาย เป็นต้น ข้อสี่ เมื่อเห็นแล้วว่าความคิดนั้นสำคัญที่สุด คุณจึงต้องฝึกตัวเองให้เป็นนายเหนือความคิด นั่นคือจงตรวจสอบตัวเองอยู่เสมอว่า สิ่งที่กำลังคิดอยู่นั้นเป็นประโยชน์แก่คุณจริงหรือไม่ ข้อห้า เมื่อไหร่ก็ตามที่มีความคิดที่ไม่ได้ส่งเสริมตนเอง จงคิดใหม่อยู่เสมอ ฝึก ฝึก และฝึกอยู่เสมอ อย่าให้มันได้ขาดตอน แล้วมันก็จะค่อยๆง่ายขึ้นเรื่อยๆ สุดท้ายนี้นะครับ ผมอยากจะพูดว่าสิ่งที่ผมนำมาบอกเล่าให้คุณตอนนี้นะครับ เรียกว่าค่อนข้างที่จะซอฟต์แล้ว เพราะความจริงในหนังสือเนี่ยยังมีเนื้อหาที่ท้าทายความคิดอีกมากมายจริงๆ เอาละครับ หวังว่าหนังสือเล่มนี้จะทำประโยชน์ให้กับคุณไม่มากก็น้อย และถ้าเป็นไปได้ลองหาหนังสือเล่มจริงมาอ่าน แล้วคุณจะพบว่าเนื้อหาเนี่ยมันตื่นตะลึงอาจจะมากมายกว่าที่ผมนำมาเล่าให้คุณฟังอีกก็ได้นะครับ สำหรับหนังสือที่ผมนำมาอ่านและนำมาเล่าเนี่ยเป็นของสำนักพิมพ์ โอ เอ็ม จี นะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่แปลและจัดทำหนังสือดีๆแบบนี้ตลอดมา โอเคครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับคุณไม่มากก็น้อย แล้วพบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ